อันสิพาอันมาเฮ็ดอัน หมกอันหน่อไม้เด้อจ้าหมกหน่อไม้ก็สิมีหน่อไม้ที่แบบต้มแล้วจืดๆนะจ้า ต้มเรามาคั้น แล้วมีพริก มีอั่น กระชายมีอั่น ผักหอมมีอั่นเป็นอันใบมะกรูด แล้วก็อันข้าวเบียร์เครื่องปรุงปลาร้า น้ำปลาเกลือชูรส มาจ้ามาสิพามาปรุง ใส่ใส่ข้าวเบียร์นะจักหน่อย อืม อันนี้ใส่ ใส่เลย นี่ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา ชูชูรส เกลือ อืม แค่บ่รู้เลย อันนี้ใส่ ปลาร้าหน่อยปลาร้า ปลาร้า อืม อืม คน คนผสมเข้ากัน เอาน้ำมันมาใส่จักหน่อยก่อน ใส่น้ำมันพืชจักหน่อยกันจ้ะเพราะมันแบบมันมัน อืม คนมาเข้ากัน ใส่ นี่ต้องใส่นี่เดี๋ยว เติมมันนี้ไหมกันจักหน่อย เบียร์ ใส่น้ำมันนี้ด้วยจ้า น้ำนี้ก็ต้องใส่เลย น้ำมันย่านางคันย่านางไว้ ต้องใส่หลาย คันหลายคัน ข้าวเบียร์ใส่น้อยกันเติมข้าวเบียร์นิดหน่อยกัน เติมข้าวเบียร์น้ำข้าวเบียร์ อืม อืม เอา อ้าวมัน คนเด้อมัน คนเลยค่ะ แซ่บว่าแซ่บค่ะ ว่าแซ่บบ่ <laughs> มันแซ่บมากละจ้า มันหลายขั้นตอนเนาะ หมกหน่อไม้หลายขั้นตอน เราจะเอาไปต้ม ต้มแล้วก็อันมักต้มไอ้เป็นเป็นหน่อ แล้วก็เอามาเคี่ยน เคี่ยนแล้วเอาไปต้มใหม่อีกให้มันจนมันจืด มันค่อยมาปรุง มาห่อเป็นหมก โอ้ย ปิดประตูก็บ่ได้อะไร อืม โอ้ย หลายขั้นตอนเลย อืม เอาลองเดี๋ยวซิมมึง ชิมได้อยู่พอ ชิมยังไง ชิมได้พอน้ำใหม่มันสุกแล้ว เดี๋ยวเข้มๆนะ เอาใส่ อืมใส่ไว้ ใส่หมดแล้วเนาะของเบียร์ อืม หน่อไม้มันหลาย อืมซิมซิมใหม่ก่อน นี่จะนอนใหม่แล้ว อืม อืมอืม แล้วก็ปรุงเรียบร้อยแล้วจ้าบัดนี้ห่อ ห่อ เก็บอันนี้ลง อืมห่อเลย อันนี้ใบตองใบตองแบบ เอาไปย่างไฟมาเคย อืม โอ้ ห่อ ห่อขั้นตอนห่อ ห่องามเลย ห่อ อืม เอาอันนี้มาใส่กัน ตามมันออกก่อน น้ำมันมันสิหกออก อืม อืม โอ้ย อืม อืม บ่งามดอก อืม อืม ได้หลายหมกเลย เฮ็ดหลาย เฮ็ดแบบ เฮ็ดงามเลยล่ะจ้า <laughs> กินแล้วก็ต้องแกะอันอันใบตองออกคือเก่า แต่พอใส่ได้ อืม ใบตองพ่อมันนี่ อืม เออนั่ง ปวดขา ไอ้ อืม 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 อ๋อ ฮ้อนเลยนะเอามาว่าใหม่ บ่เน้นงามหรอกจ้าเน้นแบบ ว่าแต่ว่าแต่มันแซ่บ อืม ใบตองมันก็บ่ค่อยงามปานใด อืม ได้หมกแล้วได้หาหมกแล้ว ใบตองยานบ่พอเลยนะว่ามันสิกาพอบ่พอแล้ว อืม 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 เห็นเร็วอยู่ในฟ้าวยานไฟมันดับ อืม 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 ไม่ตองพ่อ โอ้ย ว่ามันสิบ่ได้หลายปานใด <laughs> ได้ อืม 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 มันบ่ได้ใบสัน อืม อืมโอ้ย หมกง่ายๆ อืม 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 โอ้ ใบตองมันกัน ว่ามันสิกาพอดีสิเนาะ อืม อืมหมกลง เอาแบบ หมกได้บ่ได้ก็ต้องได้วันสุดท้าย เฮ็ดเร็วเนาะ เฮ็ดนี่ว่าแต่มันกินได้พอพอได้เฮ็ดขายเฮ็ดกิน อืม อืม หมกแบบนี้แล้วนี่กัดก็บ่ได้ กัดบ่ได้เฮ็ดแบบนี้ นี่เฮ็ดแบบนี้ กัดบ่ได้เด้อจ้า บอก อืม นี่ <laughs> กัดไม่ได้ต้องทำแบบวิธีนี้ อืม แล้วก็หมกลงไปเลย ห่วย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  มันกัดบ่ได้นะใบตองก็หมดแล้ว อืม อืมเอา เอา เอาวิธีนี้ละ อืม หวดได้บัดนี้จ้าเอาหวด เอาหวดอ่าถ่ายลงนี้หน่อยจ้า เอาลงเลย เอาลง อืม อันนี้มันนั่นกัดมาได้ เดี๋ยวห่อดีๆกัน อืม อืม
อันเร็วแหน่ อันนี้สิดับ โทรศัพท์สิดับ
อืมอ้าวมันเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือแบบเรียบ เรียบร้อยแล้วจ้า อาซ้ำนี่แหละคือการหมกหน่อไม้